สวัสดีครับ เดี๋ยวมาเข้าสู่บรรยากาศนะครับ เครื่องเสียงรากหญ้าจังหวัด ยโสธรนะครับอำเภอมหาชนะชัยนะครับ กับการทำงานเป็นพิธีกรภาคสนามนะครับหนึ่งงานเดี๋ยวนำบรรยากาศสดๆมาให้ฟังกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมนะครับตอนนี้ก็ อยู่ในมหกรรมเครื่องเสียงมหาชนะชัยนะครับรากหญ้านะครับ 4x4 ถึง 8x8 รวมถึงรถแห่ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันครับตอนนี้อยู่ที่ชมรมตัวแทนจากชมรมเครื่องเสียง นะครับ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคนที่เข้ามาชมนะครับผม สำหรับแฟนคลับที่รอฟัง TK นะครับเดี๋ยวจะนำวิดีโอมาให้ดูที่หลังนะครับตอนนี้ยังเดินไปพิธีกรภาคสนามให้กับ ผู้จัดงานอยู่นะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปของ TK จะลงให้ช่วงบ่ายนะครับผม ตอนนี้อยู่กับ เครื่องเสียงชมรมจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเข้ามาร่วมงานนี้ด้วยนะครับก็มีหลายๆทีมนะครับเข้ามาร่วมงานกันนะครับ โอเคนะครับผ่านไปนะครับสำหรับชมรมเครื่องเสียงจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เจอกันนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ15 16 17ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะครับเจอกันอีกครั้งที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับขยับมาครับขยับมาอีกหนึ่งทีมนะครับอยากลอง Power Amp นะครับไม่เข็ดไม่หลาบนะครับ2สนามแล้วนะครับฝากไว้ด้วยนะครับน้องใหม่ล่าสุดกับ TK Series 2004 นะครับตอนนี้ลูกค้าเอามาลอง ขับ2แท่นเท่านั้นนะครับเซตนี้ก็คือใช้2แท่นบนนะครับแท่นหนึ่งขับเบสนะครับ TK ตัวนี้ซีรีส์2004นะครับแท่นบนขับกลางแหลมนะครับ เอายังอาจารย์ดี พร้อมแล้วบ่เอาว่าวน้ำเชิญครับ
สวัสดีครับ มาจากชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะ ก็เป็นตู้ตัวใหม่นะครับของชมรมนะฮะ วันนี้ก็เอามาให้ท่านรับฟังเชิญฟังครับผม
ชื่ออะไรครับตู้ชื่ออะไร
ตู้จะเป็น SV 218ครับ ใช้ดอกของKCH
V218
นะครับ 1,600 ใช้แอมของ
ใช้แอมของใคร
TK ครับผมอ่ะเรามาลองฟังดูนะฮะ
ลำโพงปากเท่าไหร่นะครับ18นะครับ SV 18ครับป๋าครับ พร้อมแล้วไปฟัง ฝากไว้ด้วยครับ TK 2004 ตัวใหม่ครับ นะครับใช้เพียง2แท่นนะครับแท่นนี้ขับเบสนะครับ ดูเกนนะครับเสียงกลางนะครับปิดไว้แล้วนะครับ ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ TK 2004เอามา test ให้กับลูกค้านะครับ นะครับฝากไปด้วยนะครับกับ New TK Series 2004 นะครับทั้งหมดนี้ใช้เพียง2แท่นนะครับ ที่ลงสีแท่นเพราะว่าเราติดมาในเหล็กแล้วนะครับลูกค้าอยากลองก็เอามาให้ลองนะครับ TK 2004 เดี๋ยวเปิดตัวที่ราคา 15,900 บาทนะครับ เร็วๆนี้จะเปิดตัวกันให้นะครับรอกล่องรออะไรทุกอย่างพร้อมจะทำการเปิดตัวให้กับลูกค้าขาโหดสำหรับ2โอห์มนะครับ ตัวนี้รับรองว่าขาโหดชอบของเบานะครับสะใจแน่นอนกับโหลด4โอห์มนะครับ 2,000 วัตต์ต่อข้างนะครับที่4โอห์มนะครับ อย่ามองว่า 2,400 มันจะข้างละ 1,200 นะครับ TK ตัวนี้ 2,000 วัตต์นะครับต่อข้างนะครับที่4โอห์มนะครับ ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ มหาชนะชัยนะครับ จังหวัดยโสธรนะครับ โอเค หมดแล้วเหรอ เอาหมดแล้วครับหมดแล้วนะครับ ขยับมานะครับอีกหนึ่งเจ้าอีกหนึ่งแบรนด์นะครับจากอุบลราชธานีเหมือนกันนะครับ ใช่ไหมพี่องค์ ขายของหน่อยพ่อให้คนหลายอยู่ดิ
เอาเลยครับ
เอาเบ้าไม่ค่อยเก่งนะครับเก่งแต่ถนัดแต่จับนะครับเอาเชิญครับพี่ครับ อมอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เป็นผู้หนึ่งแบรนด์หนึ่งเจ้าที่ผลิตตู้ลำโพงนะครับสนใจติดต่อได้กับเซียอมนะครับ
เฮ็ดอยู่บ้านเลยเอาให้มันได้
ตู้นี้เป็นตู้อะไรพี่ BV นะครับในแบรนด์ของโอมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ หนึ่งเจ้าหนึ่งแบรนด์ครับโอมอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
พี่จ้า พี่จ้ามาลาโบ ไปท่องสวดบทพระธรรมตามคำสอน เพื่อทดแทน คุณบิดา และมารดา น้องขอวอน จงยึดมั่น คำสัญญา
ยุ่อำนาจสิไปยืนมาครับ บ่เนี่ยอาจ2004อาจจะได้เป็นซีรีส์ใหม่ไป ก็คือซีรีส์ที่สมบูรณ์แบบที่สุด เดี๋ยวห้าเจ็ดท่านเดี๋ยวไปให้ใส่ ซื้อแล้วครับเขาจะมาจำ2004
ต้องใส่จากแมนผมต้องมัดจำไอ้แมน
นั่งเบิ่งเทียนชัย ที่จุดไว้หน้ารูปในหลวง หลานน้อยมาทวงว่าเป็นหยังลุงจึงร้องไห้ เช็ดน้ำตาบ่ทัน จักสิบอกหลานว่าจังใด ตั้งแต่ในหลวงจากไป หัวใจก็จุกน้ำตา
ลูกค้ามาบอกดอกผมไม่ไหวแล้วพี่วะ <laughs> power ยังเหลืออยู่ยังไม่แดงเลยนะครับเมื่อกี้ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับกับการเปิดตัว TK Series นี้นะครับ 2004 นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ เรา run test ในสนาม demo กันมา2รอบแล้วนะครับ3รอบแล้ว ก่อนที่สินค้าจะสู่มือลูกค้าขออนุญาต run test ให้แบบสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับถูกใจคนหลายๆคนที่สุดนะครับ ถึงจะปล่อยให้นะครับขวัญใจขาเลง ขวัญใจ4โอห์มครับเตรียมตัวรับกันได้เลยนะครับกับราคาแค่เบาๆครับน้ำหนักเพียง15 กิโลครับ15 โลครึ่งนะครับน้ำหนัก ตอนนี้อยู่ที่โอมอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อีกหนึ่งตัวแทนจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ครับถามกันมาหน้าไลฟ์นะครับว่าขับได้ข้างละกี่ดอกนะครับตัวนี้ขับได้ข้างละ2ดอกนะครับก็คือ2ใบนะครับสำหรับ TK New Series 4000 นะครับเดี๋ยวพาไปดูอีกรอบครับอันนี้เสียงมาจากโอมอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แต่เสียงที่ออกมาก่อนหน้าแบรนด์หน้านี้ก็คือ TK 2004 นะครับตัวนี้ ครับสินค้าที่ดีนะครับเราขออนุญาต run test ให้ชัวร์ที่สุดนะครับ โดยที่ run test ผ่านผู้ใช้งานนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไป2สนาม3สนามแล้วครับซีรีส์ใหม่ๆเรายกให้ลูกค้า test นะครับ ตามสบายครับ สนามหน้าก็คนขอเข้ามาก็เราทำเท่าที่ทำได้ครับ สินค้าที่ดีอันดับแรกลูกค้าต้องไว้ใจก่อนผู้ใช้ต้องไว้ใจก่อนนะครับ นั่นคือปากต่อปากที่จะสู่มือลูกค้าต่อไปนะครับสำหรับ นโยบายรวมถึงแนวคิดของผมเองนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแบบบึงแบนครับ1ซีรีส์ TK ซีรีส์ 4,000 2,400 นะครับ สินค้านี้ขออนุญาตเข้านำ run test ในสนามนะครับผ่านมาแล้ว2สนามนะครับสนามที่3จะเป็นอำนาจเจริญนะครับเราจะเปิดตัวขายกันนะครับ ผ่านแล้วครับ เสียงตอบรับมาดีค่อนข้างจะโอเคที่สุดแล้วครับตอนนี้ ทีมงานก็ยิ้มออกนะครับ ต่อไปก็ลงกล่องจริงนะครับตอนนี้เป็นกล่อง test อยู่นะครับ กล่องมาแล้วนะครับถ่ายรูปไปลงดูหลายๆเวทีแล้ว เดี๋ยวจะขยับไปอยู่แบรนด์ใหญ่นะครับ TK ชุดใหญ่อยู่นู่นนะครับ โอเคโอเค ผ่านไป โอมอิเล็กทรอนิกส์นะครับจากอุบลราชธานีนะครับ ก็สนใจติดต่อตู้นะครับอีกหนึ่งแบรนด์หนึ่งผู้ผลิตนะครับ ทำตู้ลำโพงขายอยู่เรื่อยๆนะครับมีลูกค้ามากมายนะครับขยับมา อีกหนึ่งเจ้าครับ ชื่ออะไรนะครับ จันนัทภูธรครับ จันนัทภูธรนะครับ พร้อมยังพี่ พร้อมแล้วไปจวดจ้าดฟาดพึ่งไม้5 นาทีเชิญครับ สวัสดีนะครับสวัสดีสำหรับคนที่เข้ามาดูอยู่เรื่อยๆนะครับ
ไม่ตกไปจะได้ อย่าสั่นอย่าสั่น
นะครับอย่าเพิ่งกลับไปไหนกันนะครับตอนนี้นะครับเริ่ม หลังจากนี้นะครับจะให้ ทีมงานรถแห่ sound check นะครับรวมถึงโชว์ผลงานทางด้านงานของรถแห่นะครับของแต่ละเจ้าเข้ามากันอย่างขาอุ่นหนาฝาคั่งนะครับวันนี้ เอาฟาดครับไอ้ฟาดครับ ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ รอบสุดท้ายนะครับ สำหรับ การชุดเอารากหญ้านะครับ 4x4 นะครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับ ทุกคนเครียดหมดนะครับกับสนามเดโมนะครับต้องการออกมาให้ดีที่สุด บรรยากาศน้ำใจพี่น้องนะครับร่วมแชร์ประสบการณ์นะครับร่วมขายของนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาไลฟ์สดสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจาก โดนโยนไม้ให้ตลอดนะครับช่วงนี้ แบตก็จะหมดนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับแฟนคลับขอบคุณสำหรับทุกคนที่คอยติดตามผลงานกันมาเรื่อยๆของ TK นะครับ ยังไงเซตใหญ่เดี๋ยวจะลงให้ดูนะครับขออนุญาตลงเป็นคลิปนะครับถ้าไลฟ์สดมันจะยาวนะครับ ถ้าเกิดว่าไลฟ์สดมันจะยาวนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปให้ดูเพื่อไม่ให้การเบื่อไม่เกิน5 นาทีนะครับส่วนมากจะนำเสนออย่างนั้นเพราะว่าเนื่องจากการดูไลฟ์สดเนี่ยมันยาวนะครับ มันไม่สามารถดูในสิ่งที่ต้องการจะดูได้นะครับ30 วิสุดท้ายครับเอา เบิดแล้วบ่มันแดงแล้วบ่เอาฟาดให้มันแดง โอ้เราใจสู่ขนาดครับเบิ้งโอ้บิดไส้บิดไส้อย่างเดียวเลย ใจสู้ครับทีมงานใจสู้ โอเค ผ่านไปครับอีกหนึ่งเจ้าอีกหนึ่งผู้ประกอบการนะครับตัวแทนจาก ราศีสไลด์นะครับ ขยับมาขยับมาครับขยับมาอีกเจ้านี้เลยครับ ผมฟังแล้วผมจะเดินกลับมาฟังคืนเลยครับเมื่อกี้รอบนี้แกะตู้เลยครับใครสงสัยว่าทำไมตู้มันดังดียังไปดูข้างในนะครับ ว่าเนี่ยพ่อครับไอ้ขายของบ่ ผมมีแนวขายมีแต่แนวมาโชว์นะครับอ่ะ พร้อมแล้ว ทีมงาน ผมจำชื่อเราไม่ได้ไซเบอร์แมนออดิโอนะครับเชิญครับ5 นาที ดังดีนะครับ ผมฟังผมว่าดังดีนะ นี่ไง ตู้น้อยๆนะครับครบเลยนะครับ
แล้วใส่ลำโพงปาก
ลำโพงปากไง
PA18 PA18 กี่วัตต์ 800
800 วัตต์ เจ้าของตู้บอกว่าดอก PA 800นะครับ นี่ครับตู้เล็กๆดังดีมาก อยากไลฟ์สดอยู่เรื่อยๆครับผมไม่ค่อยมีเวลาจริงๆครับ จับไมค์จับวิดีโอนะครับดูแลลูกค้าก็จะไม่ไหวแล้วนะครับส่วนมากหน้างานไม่ค่อยได้ไลฟ์สดเท่าไหร่นะครับ แบ่งปันความรู้นะครับแชร์ทฤษฎีกันได้นะครับสำหรับคนที่สงสัยว่าทำไมเสียงเป็นยังไงยังไงนะครับใช้ยังไงนะครับเดินเข้ามาถามกันได้นะครับ งานนี้เพื่อมิตรภาพพี่น้องนะครับ อยู่อำเภอมหาชนะชัยครับมหาชนะชัยนะครับจังหวัดยโสธรนะครับวันนี้ เสาร์อาทิตย์หน้าเจอกันที่อำนาจเจริญนะครับ15 16 17นะครับ30 วิสุดท้าย จัดมาไอ้จัดมา เฮ้ยเฮ้ย โอเค โอ้ยตบมือให้ได้ครับไซเบอร์แมนออดิโอนะครับโอ้สุดยอดครับ นะครับอย่าดูแต่หน้าตานะครับเมียนะครับเปิดผ้าดูถึงจะรู้นะครับว่าดี ขยับมาอีกหนึ่งแบรนด์ครับป๋าครับขายของหน่อย
ครับขออนุญาตนั่งเหมือนเดิมนะครับครับ ตู้ก็ 18 นิ้วนะครับ ของช่างตั้มเป็น 21 นิ้วนะครับ ตัวนี้ 18 นิ้วนะครับ ใช้ดอก
อ๋อ
P Audio นะครับ
เกียวออดิโอ
1,200 วัตต์นะครับ รุ่น GM นะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้เมกา 9,200 นะครับครับนะครับ sub หนึ่งจะแน่นนะครับ กลางแหลมก็หนึ่งจะแน่น ตัวเสียงกลางก็2หลอก2ดอกนะครับ <laughs> 2หลอก2ดอกนะครับ เป็น 12 BM 300B นะครับ ครับทั่วไปนะครับแหลมก็เป็น 750 นะครับ สำหรับ
อ๋อ
อีกตัวนะครับ ถ้าจะฟังเล่นสดรถแห่เทศสีสมหวังนะครับ เทซาวตัวนั้นเป็นของเอ็มอาร์โอทั้งชุดนะครับ
แอมผมทั้งชุด
หน้า 16 เดี๋ยวโฆษณาให้นะครับ ร่วมกับ TK นะครับ ใช้ TK 8000 นะครับขับ sub นะครับ เดี๋ยวฟังกันนะครับ เป็นดนตรีสดนะครับ ระบบเสียงเป็นของเทซาวนะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็ฟังชุดลากยานะครับ
เอาครับมาฟังครับของป๋าพีเอ็นนะครับตัวแทนจำหน่าย M Audio นะครับตู้พี่โมดนะครับติดต่อได้ที่ป๋านะครับ นี่แหละครับ BVM Audio นะครับโลโก้นี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ อยากฟังดนตรีสดไปฟังที่รถแห่ สมหวังซาวนะครับ ใช้ตู้เซตนี้ทั้งเซตเลยนะครับผมทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ power เดี๋ยวผมไปโฆษณาที่หลังเลยไอ้เขา นี่ครับตู้นี้ครับ เรื่องลือครับสนามในไม่ต้องเอากลับครับ นี่ครับป๋ามาเอง ตัวแทนจำหน่ายนะครับติดต่อไปที่ป๋านะครับ PN Audio นะครับพิมพ์ภาษาไทยนะครับเฟซบุ๊กแกนะครับ ขยับเข้ามาดูใกล้ๆนะครับเสียงออกมาครับชื่อ ไทโทนดาว ผมอยาก 20 วิสุดท้ายครับเอามา เอาให้คุ้มครับเอาให้คุ้ม โอ้โห สุดยอดครับสุดยอดครับ เปิดไม่เกรงใจคนข้างๆเลยนะครับ ยังไงก็ใครอยากลองตู้นะครับป๋าแกยกไปถึงบ้านนะครับติดต่อขอนำบัตรที่ป๋าได้นะครับอยากชนอยากเทียบอยากลองอยากสั่งอยากซื้อติดต่อเลยนะครับ อ่ะขยับมาที่อีกหนึ่งเจ้าครับไพฑูรย์นะครับ แกขายนะครับแกมีอยู่8ตู้นะครับออเดอร์8ดอก15นิ้วนะครับ เสียงกลางเป็น12นิ้วนะครับ ถ้าไม่เชื่อไปฉีกผ้าดูนะครับอยากเห็นหน้าตาเป็นยังไงนะครับ <laughs> แต่ฉีกแล้วต้องซื้อนะครับ <laughs> อ๋อ5 นาทีเชิญครับ นี่ครับมวยบูต้องเจอมวยบุญครับหนักมาเอาหวานกบเนาะ
คำสั้นๆที่ความยาวมันบ่ถึงนาที อาจทำลายหลายล้านนาที สิ่งดีๆที่เราร่วม
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกๆคนพี่ๆทุกๆคนนะครับ
ใจ
เห็นหน้าค่าตาเข้ามากันอยู่นะครับ
เว้ายังออกมา
จำหน้าเฟซได้ทุกคนนะครับ
หูโต บ่นอเรื่องมือนี้ไอ้สิบ่คิดต่อ
ก็รู้อยู่ครับว่านั่งดูนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณพี่ๆนะครับที่ยังติดตามกันอยู่นะครับหลายๆคนก็เป็นลูกค้านะครับหลายๆคนก็เป็น
แค่อยากขอให้คิดแค่หาเขา
แฟนคลับที่ทักมาหลังไมค์กันอยู่เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้อยู่มหาชนะชัยนะครับซาวเอไลท์ครั้งที่1นะครับ งานลักย่านะครับจัดได้สมบูรณ์แบบนะครับงานรูปแบบสวยครับ พี่น้องชาวลักย่ามาเยอะนะครับรวมถึงแบรนด์นะครับ เป็นผู้ประกอบการผู้ผลิตนะครับมาหลายคนนะครับ TK ก็มาเซตใหญ่นะครับ8x8 นะครับเสาร์อาทิตย์หน้าเจอกันเซต16x16 นะครับที่อำนาจเจริญนะครับ ครับมีไพศาลครับ มีตู้อเมเจอร์ของทีมงานอุบลสุรใจดาวมีตู้ TK นะครับ มีหลายรายเจ้านะครับ แบตจะหมดแล้วนะครับ แบตจะหมดแล้วนะครับยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ยังติดตามเดี๋ยวมีโอกาสไลฟ์สดได้ดูนะครับสำหรับคลิปของ TK นะครับ สำหรับคลิปของ TK นะครับเดี๋ยวตอนบ่ายๆจะลงให้นะครับถ่ายไว้อยู่ประมาณสัก3เซตนะครับคนที่ติดตามกันอยู่ก็ติดตามได้ทางหน้าเพจ Facebook นะครับ สุธรรมวิจิตรศักดิ์นะครับเพจ TK TONKOON Power Amp Class G นะครับแล้วก็ YouTube ครับสุธรรมวิจิตรศักดิ์นะครับ ก็สนใจสั่งสินค้าก็โทรมาได้ครับ 0847244406 ขอบคุณมากครับผม